ก็สลัดดีมีประโยชน์ค่ะ
สวัสดี
วันนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรนะ
สวัสดีมีประโยชน์วันนี้เราก็อยู่กับเกม Blox Fruits นะครับผม
Blox Fruits ที่มันแปลว่ากล่อง กล่องผลไม้ใช่ไหม
Blox Fruits ที่เหมือนกับฮ่องกงฟุตนะครับผม
แล้วมันคันไหม
อัน
ร้านแควร์
ก็คุณหามันด้วยตัวเองสิ
คนขายผลไม้
ไอ้รถเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่รถ
ไม่ใช่ได้ไงอ่ะมีอยู่คนเดียว
ไม่ใช่
ชิ้น
มาบอกคาคาตาน้ำมีอยู่ที่พันเลยอะตอนนี้เขามีแค่ร้อยเอง
เออมีมีอยู่ห้าร้อยตอนนี้มีอยู่ห้าร้อย
มาถามราคาเฉยๆค่ะเซลล์
เออ เออมาถามราคาเฉยครับผมมาดูเฉย
<laughs> แค่มาดูสินค้าเฉย
เลือกเลือก quest bandit โจรเหรอ รางวัลสามร้อยห้าสิบ
ๆค่าแรงขั้นต่ำป่ะเนี่ย
คือให้ ให้กำจัดโจรห้าคนแล้วเราเป็นอะไรเอ่ย
เราก็เป็นโจร สลัด
สวัสดีมีประโยชน์เอาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อย
ถามได้เลยดิ
มา
เราจะไปต่อยโจรทำไมอ่ะ
ต่อย ฮะไม่รู้
เราก็เป็นโจร
ต่อยมันปิว ต่อยต่อยต่อยโอ้โอ้
ต่อยไงนะ <laughs> โอ้
อืม last shot
เอาทำไมเอมีเอนี่ด้วย
กดปุ่ม Z กด Z
กดแซด
เออกด Z ได้ไหมกด Z
โอ้นี่นี่เอง ทำเทพ
โจรโจร
ทำทำเทพกับบอท เอ้า
ต่อยมันต่อยโจรต่อย
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ นี่ก็โจรนะ
ฮะ
โจรที่แบบว่าดูแลรักสุขภาพ หน่วยเก็บ
อะไรเนี่ยทำไม skill มันเป็น skill ใหม่อ่ะ
หน่วยเก็บโจรเหรอ
อ๋อปุ่ม Q ปุ่ม Q มันเป็น
มันมีปุ่มชำนาญขึ้นแน่
เหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่
ต้องดูไอ้เนี่ย ความชำนาญคอมโบ
ลัดลัดเออ รถต่อยไป
มันช่วยกันต่อยได้ด้วยเหรอ
ต่อย ต่อยต่อยไปต่อยไปต่อยโอ้ยไม่ต้องต่อยกู
<laughs>
เพื่อต่อยมันซะ
เออ
ต่อยต่อยนี่ไง
เอส ตดใส่มันเหรอเมื่อกี้
เออ
ใช่ป่ะ เอสตดใส่มันใช่ไหม
เออ
เป็น
เรียบร้อย
skill ระเบิดตด
วันๆเราจะมาตบโจรเลเวลห้าอยู่ตรงนี้เหรอวะ
ใช่ไหม นั่นดิ
เราจะไม่
มีเท่าไหร่วะโอ้โหเอตีไม่ตั้งเยอะ
เรียบร้อย ไล่ล่าคาตานะแล้ว
เขา มีอยู่แค่สามร้อย เอง
ไฮอะไรกูเนี่ย
เอเล่นตีของเขาหมดเลยอะ
มีรถ
แป๊บนึง ไอ้มาแย่งกูตีทำไมเนี่ย
คาตานะ อู้โอ้โหอย่างเท่
ได้โปรดอย่าแย่งฉันตี ไปไปที่อื่น ยังไม่ครบเลยเนี่ยเอ๊ะเขาตีของเขาตั้งนานแล้วกูก็ไม่ได้สักทีนี่กูตีไปร้อยกว่าตัวแล้วยังไม่ได้สักตัวเลย เพราะแม่งมีคน last shot กูเนี่ย
ดาบปราบพยัคฆ์ <laughs>
แล้วจะได้เลเวล เยอะๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย
เรียบร้อยเงินถึงพันยัง
ยังไม่ถึง มีคนแย่งตีมีคนแย่งทำมาหากิน
ดาบ พยัคฆ์
อย่า last shot
โดด
ก็อื่นอะไรล่ะ
อะ อะไร
เอ๊ะเล่น last shot เขาเขายังไม่ไปถึงไหนเลยน่ะ
ทำไมอ่ะไม่ไปเกาะอื่นกันเหรอ
ถ้ากดคันลาดไป
ดาบสั้นดาบไม่ค่อยยาวไงดาบสั้นมั้ง
ดับสั้น ดับยาวๆกูชอบดับยาวๆ ซื้อ เหลือตังค์ไม่กี่บาทเศร้า ได้มาแล้ว นี่มีไม้เกาหลังเป็นของตัวเองแล้ว เราไปด้วยกันนะมาจริงเหรอ
เรือฟรี เรือฟรี <laughs> นี่ไงเรือฟรี
จริงเหรอ
เนี่ยเรือฟรีเห็นเรือฟรีไหม
เออ เอาแล้วเรา
มาดิเนี่ย
แล้วเราไปกับเอได้ปะ
ไปได้ดิมาดิโดดมา
ฮึบ ไป ไปเลย
ไป
นั่งไงวะ
เราต้องไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้วะ
ออกทะเลแล้วเราจะไปเกาะแรก
เรือเราไม่น่าจะไปสู้ใครเขาได้อะ สภาพนี้
ไม่ได้แน่นอน สู้ใครได้วะเนี่ย
ขับถึงฝั่งหรือเปล่าเหอะเรือแบบเนี้ย ฮะ
ถึงแล้วนี่ไง
น้ำน้ำจะจมเรืออยู่แล้วเนี่ยโคตรกระเซ็น
ถึงแล้วเนี่ย ไปข้ามไป มี quest ป่าวะเกาะนี้
ฮึบ
เกาะที่สอง
เกิดได้ด้วยเหรอเกิดมาก็อันตรายนะ
ใช่โดนชนปั้งเดียวเกิดเลยเออ
เออ โดนรถชนเลยนะ
เขาถึงเรียกว่าเป็นเกาะเกิดไงเกาะกลางเนี่ยเกาะเกิด
ฮึบ
เกิดใหม่ เกิดใหม่ที่ต่างโลก ยืนทำไมตรงกลางอ่ะยืนทำไม
นั่ง ใช้ดาบในการนั่ง
อะไรอะ
นี่ไง quest quest quest
ไหน quest เออมี
เอ้ยเรา
quest แล้วเว้ยเฮ้ยมี
เราต้องตีกับลิงเปล่าว้าย
quest ตีกับลิง โดนลิงตี
เออ
รับ quest ก่อน
แป๊บนึงมาตีเขาอะ
โปรดเลือก quest quest มี monkey มีกอริลลาแล้วก็มี Gorilla King เราเริ่มจาก monkey ก่อนแล้วกัน ตีลิงกี่ตัว จัดการลิงหกตัวได้เงินแปดร้อยเลยเหรอเฮ้ยแปดร้อยเลยรถ
โอ้ได้เยอะนะ
แต่เราต้องเลเวลสิบก่อนเราถึงจะรับ quest ได้รถไปตีลิงก่อน
เอาเหรอ เอ้าแสดงว่า
เออเลเวล เราออกจากเกาะแรกมาไวเกินไป
อ๋อแต่เราตีที่นี่ก็น่าจะได้สิบมั้ง
ใช่
โจโจ งงก็โจเอ้
วิชา
ยโจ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 เออโจโจเอ้ยอย่ามาลัดลัดกูอีกแล้ว
หนึ่งดาบ อู้ อู้ อู้อู้
ลัดกูอีกแล้ว
อู้ อู้
นั่นเห็นไหมกูไม่ได้เลย
มันก็ต้องได้เหมือนกันว่ามันอยู่ตี้เดียวกันมั้ยเนี่ย
ไม่ได้
ได้ดิเกมมันเอาไว้ช่วยตีกันอยู่แล้ว
ได้ที่ไหนล่ะเหมือนตอนตีไอ้นั่นอ่ะเขาไม่ได้
เกมนี้มัน เหรอ เนี่ยเดี๋ยวช่วยตีเนี่ยเนี่ย
เลเวลอะได้แต่แต่เงินมันไม่ได้ไง
ขึ้นไหม ได้เหมือนกันด้านบนเนี่ยได้
ไม่ได้
เดี๋ยวลองตีแล้วรถตีไหมนะเนี่ยนี่มาวิชาหนึ่งดาบ อ่ะรถตีต่อ ตีดิตีตีตีมันตีมันตีมัน
อ่ะ อ่ะ
เอาเลย ตี ตี
เอามันไปตีเองอะ
ตีดิเนี่ยตีทำไมไม่ตีอ่ะ ทำไมไม่ตีตายอยู่แล้ว เอาไม่ได้นี่ว่ะ
ได้ไหม เห็นไหม
<laughs> กูได้ทุกอย่างเลยเว้ย
ก็บอกอยู่มึงจะลัดช็อตกูทำไม บอกแยกกันตี
ไปรับ quest ได้แล้วเลเวลสิบเลเวลสิบยัง
ยังไง
ทำไมไม่สิบอ่ะ
โอ้โหเอ last shot เขาอะเขาตีเหนื่อยของเขาตั้งนานมึงมา last shot กู เอสิบแล้วไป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 
quest ลิงได้แล้ว ไวจัดทำไมแป๊บเดียวเวลสิบแล้ววะ
ก็ก็เขาไม่ได้ตีคู่กับเองอะเมื่อกี้ ตีอะไรก่อนดีวะมังกี้เหรอ
เออ อ่ะ
มังกี้ก่อนแล้วกันเถอะ ได้แปดร้อย โอเค ตีมังกี้กันมา มาเจ้าลิงจ๋อ
เจ้าลองจี
เจ้าลงจี ย่า
ย่าเลย กว่าจะได้
จ้องลงจี เจ้าลงจีเจ๊กเจ๊ก นี่
เดี๋ยวเพิ่มพลังดาบก่อน
ดีดีกว่าเมื่อกี้นี้ไปตีโจรค่าแรงขั้นต่ำมาก
ค่าแรงโคตรต่ำเลย
<laughs> ค่าแรงขั้นต่ำประเทศไทยปะเนี่ย
แล้วถ้าเรา
<laughs> กินผลปีศาจแล้วเราแบบ
เอาลิงมันตีเราเลยนี่หว่า
เราเข้าห้องน้ำอ่ะเราเข้าห้องน้ำมันจะหายไปไหม
นั่นเดี๋ยวเออทำไมมันไม่หายวะ
<laughs> ฮะ
มันไม่หายว่ะ
ทำไมถึงไม่หาย ทำไมถึงจมน้ำแล้วหาย
ไม่รู้ นั่น
เอองงปะกินแล้วมันก็ต้องถ่ายนะเว้ย
เออกินแล้วมันก็ต้องหาย
ไม่ไม่ไม่ตีอันเดียวกับพี่
ลิง ลิงเดี๋ยว
<laughs> ไม่
ทำไมทำไมไม่ตีด้วยกัน มาตีด้วยกัน
<laughs> เขาตีแล้วเขาไม่ได้อะไรเลย
ตีไป ครับ
<laughs> กูกูไม่
ตีดิตี
<laughs> ไป
ตี
เออ เออครบแล้ว
ทำไมไวยังวะ
เขาไม่ได้ตีกับเองไง
สุดยอดนักดาบเขาต้องตะโกนท่าก่อนที่จะตีนะรถรถตีเฉยๆได้ยังไงรถต้องตีแล้วแบบรถต้องตะโกนท่าด้วยเนี่ย
ท่าอะไร
ตะโกนท่านี่ไงเก้าขุนเขาแปดสีทันโดนหนึ่งโลกธาตุหนึ่งพันจักรวาล
โอ้แม่งกว่าจะได้ตีแม่งจบไปแล้ว
รวมกันสหัสโลกตีสหัสโลกรวมกันไม่มีสิ่งใดตัดไม่ได้วิชาลับหนึ่งดาบแล้วกันไม่ใช่สามดาบ
คลิปหนึ่งชั่วโมง
สหัสตีสหัสโลกธาตุ โอ้โหกว่าจะตีได้ทีหนึ่ง
อ่ะอันนี้คือบอกชื่อท่าหรือกำลังสวดมนต์
เออ
<laughs> อันนี้สวดชินประชรอยู่หรือเปล่า
เพลงดาบหนึ่งเล่ม
ถามงี้ก่อน
มีดิมีมี
ถ้าสมมุติเราตีกอริลลาเราได้เท่าไหร่พันสองนะเอ ถ้าเราตีกอริลลา
พันสองเลยเหรอ
ใช่ กอริลลาแปดตัวพันสอง
เปิดดู quest นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นเอไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่คือกอริลลาหรือเปล่า นี่แหละกอริลลา
ใช่ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมมันทุกครั้งที่อ่ากดกดเปลี่ยนอาวุธเป็นดาบ
อืม
ไอข้อความแม่งต้องขึ้นตลอด
ไปเหมือนกัน
นู่นนั่นราชามันน่ะตัวนั้น
เอ้ยนั่นมันคิง
คิงเออ
<laughs> ตีไปคนเดียวไป
เออ เออ
<laughs>
เออแปดตัวเลยเหรอวะ
นั่นเดี๋ยวอ่ะ
เพลงดาบพิฆาตวานอน
อย่า อย่า
เออทำไมเอไม่ได้
เขาตี last shot ไป
เอีย
ได้โปรดอย่าอย่ารบกวนในขณะตีด้วยค่ะ
เอีย เฮ้ย เอียเอตีอยู่นี่ไงเอตีกอริลล่าอยู่เห็นไหมเอตีอยู่พิฆาต
เออ เอออย่า
เปล่าเอตีโดนข้างหลังแล้ว skill มันมาโดนพอดีไงเมื่อกี้
<laughs> อย่ากูเห็นอยู่
ตะโกน
ตัวข้างหลังอยู่โคตรไกลเลยอย่า
ตะโกนบอกแล้วเมื่อกี้ตะโกนบอกแล้วนะเว้ยว่าแบบถ้าถ้ามีเพื่อให้พรรคพวกเราไม่โดนไงเพราะว่าเออเป้าหมายมันอยู่ตรงหน้าเราอย่างเงี้ย
<laughs> อย่าเอเอตีข้างบนเขาเห็นอยู่
เออ
อย่าอย่าเอ้ยอย่าอย่า
โดน
<laughs> มันกำลังจะตายอยู่แล้ว มันตามเอแล้ว
มันตามเอก็แสดงว่าเอตีกับนอนตั้งแต่แรกแล้วโหลด
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอไปตีด้านหลังมันเมื่อกี้
เรียบร้อย quest ใหม่พร้อมแล้วผม
พร้อมแล้วเขายังไม่พร้อมเลยเนี่ยโอ้ตีไม่ได้หรอกเอ
อะไร
ไปลองตีมาแล้ว
ทำไมอะ ลองมาแล้วเหรอ
เออ
เรืออันนี้มันจะเร็วกว่าไหม
หรอ
เรือเรือสลูปเนี่ยเร็วกว่าไหม
ไม่รู้
เนี่ยซื้อแล้วเรือ
อ้าช่วยด้วยจมน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนวะเนี่ยหายไปไหน
รถค้างเหรอ
มาดิขึ้นเรือมา
เออ โอ้ยขึ้นแต่ละท่า เอ๊ะมันยิงปืนได้ด้วยเนี่ย
เออ
เออ
ยิงใครวะ
<laughs> ไม่รู้ไหม
ยิงใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเรือมันเร็วเร็วกว่าปะอันนี้รู้สึกว่าเหมือนเรือมันจะเร็วกว่า
เออ ยิงได้ด้วยเอ
กรุณาเลือกเรือที่จะซื้อไม่เอาเรือด้วยเรือมีแล้ว
ไอ้นี่คนขายเรือ เนี่ยร้านค้า เอ๊ะ
นี่ก็ขายเรือเหมือนกัน
เรือ มีแต่เรือ
แล้วเนี่ย
กล่องอะไรวะนะ
เลือก game pass เรือ
อุ้ย ตกใจ
นี่ก็เรือเหมือนกันฮะ
โอ้ ได้เงินตั้งเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ไม่รู้อ่ะ
แล้วไม่เรียกกูด้วย
<laughs> ไม่นึกว่ามันจะเปิดได้เมื่อกี้
โอ้โห เฮ้ยเจอเจอเจอ
เข้าไปเตะเตะเฉย
เจอแต่ขึ้นไม่ได้ว่ะ ขึ้นไงวะเนี่ย
ขึ้นได้ นี่ไง
เอา เดี๋ยว
ขึ้นมายัง
ขึ้นได้ไงขึ้นเป็น รู้ได้ไงว่ามันขึ้นอย่างนี้
ไม่รู้มันได้เท่าไหร่
ได้เก้าร้อยเก้าสิบ
เออเออนั่นแหละมันได้ประมาณนั้นอะ
เท่ากัน
เดินไปไหน
อะไรของมันวะ
ปกติก็เดินอยู่แล้ว
เออ มันไม่มีอะไรให้เราซื้อเลยว่ะก่อนเนี้ยโรนมันมีแต่แบบไอ้พวกกล่องกล่องเก็บเงินให้เราเก็บ
เออ
เก็บตังค์
ใช่ใช่โอ้ยไม่น่าสอนแม่งเปิดเลย
ฮะ ปาเราก็ไปตีกันต่อเหอะไม่
ใช่เหรอเราต้องไปช่วยเขาเปล่า
เออมีคนโดด
อาจจะติดเกาะ
เขาจะช่วยช่วยฆ่าเราดิ
อาจจะติดเกาะก็ได้ กระโดดขอความช่วยเหลืออะไรนะ เฮ้ยกล่องนี้ต้องเป็นของเขานะ
อันนี้ อันนี้เกาะแรกป่าวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันวิ่งเข้าไปหากล่องก่อนเลย
โอ้โห
อย่างไว สิ่งแรกที่เขาเห็น นั่นก็คือกล่องครับผม
<laughs> นี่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 มีหมายหัวเยอะเลยเนี่ยเอ
อืม
โอ้ยคนนี้หมายหัวน้อยจังรางวัล
อันนี้ก็
ร้อยห้าสิบสามเองว่ะ
ถ่าย แน่โคตรจริงจังอ่ะขับเรือ
เครียดหรือสายตาสั้นเอาดีๆ
ดูดิ ดูดิสายตาสั้นจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เครียดหรือสายตาสั้นหรอกแต่ว่า กระโดงเรือเนี่ยกระโดงเรือนะ มันบัง กระโดงเรือบังตา
<laughs>
เครียดเลย
จะจะทิ่มตา
เออเครียดเลยกระโดงแม่งบังตา
อืม
เกาะนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเกาะนี้เริ่มไกลแล้วอ่ะ
โอ้ย เราถือว่าเราไปเที่ยวเล่นก็ได้ปะ
เออมีน้ำตกด้วยนี่มันเกาะลอยฟ้านี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็อตเอเนลอยู่ข้างบนด้วย
เออนั่นเด็ มีหลายเกาะอยู่เด้อ เออเกาะลอยฟ้านี่
เออเกาะลอยฟ้ามีอะไรบ้าง
มีน้ำตกไง
มีน้ำตก ขึ้นได้ป่ะขึ้นน้ำตกเอาเรือขึ้นน้ำตก
ใช่เหรอขึ้นได้เหรอ
Knock up stream
แกนไลน์เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
เออโอ้ยมันมันขึ้นยากจังอะ
เออ วิ่งขึ้นได้เลยเหรอวะเนี่ย
จริงเหรอสกาย
เออ
สกายแลนด์ ที่นี่คือสกายแลนด์เอง
มีเผ่าคนบนท้องฟ้าด้วยรถเลเวล
ไหน
เลเวลไม่ได้ไม่ได้เยอะเลยรถลองมาตีดูดิเสียยืนดู
เขาเลยวะ
มาดูขึ้นไปรถรถรถลองไปตีดูเลเวลไม่เยอะรถน่าจะตีไหวแหละ
โอ้โหร้อยห้าสิบไอ้บ้า
กองกองกอง โอ้โอดเท่าไหร่วะ
<laughs>
เท่าไหร่อ่ะ
มองมองไม่ทัน
โอ้
<laughs>
ตีไม่ได้อ่ะ
<laughs> ทำไมรีบขนาดนั้นนะรีบไปดูกล่องเหรอ
นี่ไปดูกล่อง
<laughs>
โอ้เลเวลโคตรเยอะร้อยห้าสิบเนี่ย
เออ
ร้อยเจ็ดสิบห้าชั้นนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแต่แต่มีฮะกล่อง
ไหนกล้อง เท่าไหร่
ได้เงินเท่ากันเลยกูกลับแล้ว ได้แค่เก้าร้อยไป
เออ โอ้โหได้แค่เก้าร้อยมันก็เยอะแล้วอะ
ไปกลับเถอะ
ทำไมอะ กลัวตัวอันตรายใช่ไหม
ครับ
ไหลลงไปแล้วเหรอลงแล้วเหรอ
อืม ตีไม่ไหวโดดลงมาเลย รถไปดูนี่นี่ดูนี่ดูนี่
ไม่ตายเหรอ โอ้โห
เอามีคนตกจากฟ้า
เอาก็บอกให้โดดลงมาเลย
รถดูนี่ดูนี่
โอ้ย
อะไร
ดูดูนี่แล้วก็กดกล่องต่อหน้าเนี่ยนะ
เรือแม่งช้าไป เราต้องเปลี่ยนแล้วป่ะเนี่ย
เติมเหรอ อันนี้เรือเติมเอ
เออ ฮะ
เรือเติม
ใช่เหรอ
ใช่มันบอกเรือที่ต้องเติม
จริงอ่ะ
ใช่
เรือคนขายเรือที่โคตรหรูเรือที่ต้องเติม
ใช่
คุณยัง ไป
โอ้ยมีปืนสี่สี่กระบอก
เราไปตีลิง แต่มีคนอยู่สองคน
เฮ้ยมันมีข้างใต้ด้วยข้างใต้ทำอะไรได้วะ
ประกาศทั่วโลกเจ้าหน้าที่เซิร์ฟเวอร์ shutdown ในห้านาทีเพื่อ
เฮ้ย
bug fix
เดี๋ยวเดี๋ยว shutdown กูเพิ่งเข้ามาเล่น shutdown แล้วเหรอ
มึงก็มาเล่นแม่ง shutdown แล้ว
เออ มีข้างใต้ด้วยเหรอ ข้างใต้ไว้ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เก็บของป่ะ
ขนคนเหรอ
ยังไม่ทันทำห่าอะไรเลยแม่งจะ shutdown เซิร์ฟกูแล้ว
แต่ shutdown กูอีกแล้วทำไมกูเล่นเกมไหนมันก็จะ shutdown กู
เออ
<laughs> โดดไม่ได้
หรือว่าเราจะตี Gorilla King เลยรถ Gorilla King เลยแล้วกัน
เอ๊ะถามจริงลองลองดูก่อน
กดแล้วกูจะไปจบที่ Gorilla King กด Gorilla King มาเดี๋ยวนี้กดมากดมาเร็ว
<laughs> อาจารย์นึง
ไปลุมตีแม่ง
ไปไป รับละ
ไป
สองพันเลยนะ
เออลุมตีแม่ง Gorilla King เพลงดาบโอ้ ป้าบอืมตีมันล่อมันล่อมันล่อมัน ถอยก่อนถอยมาโอ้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 
อ้า ย
เฮียท่าเฮียอะไรวะ
แตกแล้ว
เอารถไปไหนอะ
สลาย
รถไปไหนวะ
เอตีตัวเดียวแตกยัง
ป้าบ มันต่อยพื้นรัวๆเลยอะเออต่อยพื้นอีกแล้ว
ใช่ มันเป็นท่าอันติมันนะ
ป้าบเออครึ่งหลอดเลยเว้ยครึ่งหลอด
เอได้ตัวหนึ่งแล้วเหรอ ยัง
เออ
สภาพนี้เอตายชัวร์
เอียบอดเนี่ยอ๋อ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวลิง
ตีตีแล้วก็ถอยถอยตีตีถอยถอยกอริลล่าน่ะ
เรียบร้อยตอนนี้ได้อีก skill หนึ่งแล้วผมอีก skill หนึ่ง skill มันเป็นยังไงเอ่ยนี่ air slash โหเป็น skill ฟันในนี่วะเนี่ยฟันปัดป้องฝัด ฝัดป้องปันเออฝัดป้องปันฟันปัดปัดป้องเออนี่แหละ
อะไรวะ
ฮะ ฟันชับ ลิงกรีดเลย มีสอง skill แล้วผมตอนนี้ รถอยู่ไหน
ตีกอริลลาอยู่
รถอยู่ไหนวะ
อยู่กับกอริลลาหนึ่งตัว
ตัวไหนบอสอะนะ
เออ เขาตีอย่างนี้มันอ่ะเขาตีข้างบนมันอ่ะให้มันเอาไอ้นี่มาเกย
ได้เหรอวะ
ไม่รู้ได้แค่ได้ เอะตีต่อเลย
นี่ติดต่อแล้วนี่ปัดป้อง ชาบฟันหัวมัน
อย่าลงอย่าลงข้างล่าง
มารถมา นี่เอไม่โดนเห็นไหม
ใกล้แล้ว อ่า
โอ้ยโอ
ชิบ้หาย เอะเอาเลย
ไอ้เหี้ย
เขาตายแล้ว
นี่มันเกินสองนาทีมานานแล้วนะยังไม่เห็นชัดดาวเลย
อะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเราตายไม่รู้ตัว
เรียบร้อย
<laughs> ได้ไงได้ไหม
ได้ไหวอยู่เออ ปัดลิง ใช้ skill อย่างเดียวกูไม่ตีใกล้ฉับ ฟันเลยนะเอฟันเลยนะ
เออ เอาเลย
ฟัน ฉับเรียบร้อย
เอ้ามันได้เอ้าเขาก็ได้ด้วยเหรอวะ
ได้คู่
อ๋อแบบนี้คือโอ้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 
ได้รับค่าหัวอย่างเยอะ โอ้โหมันช่วยกันตีได้มันเป็นบอสไง โอเคทุกคน
อ๋ออย่างนี้นี่เองปะ
สุดยอด ก็เป็นว่าก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้กับ part นี้หวังว่าทุกหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไม่ใช่ว่าเราออกไปปุ๊บแล้วแม่งค่าเงินหายนะเพราะเขา shutdown ไปแล้วเปล่า
<laughs> ไม่น่าหายหรอก
<laughs>